แล้วเราก็จะมาถึงปากทางที่จะไปแม่มะละมาด ก็จะเติมน้ำมันปั๊มปตท.นี้ก่อน เติมน้ำมันปั๊มนี้กันให้เต็มก่อนเดินทางขึ้นโรงเรียน
ทางเรียบไม่มีหลุมเลย
ทางเรียบแต่ทีมตำรวจขับไม่บรรยะบรรยัง
งั้นรถมันวิ่งเสียเวลามัน หน้าโรงเรียนครับนี่ถนนหน้าโรงเรียนนะครับเพื่อนสมาชิก
ดิน โรงเรียนนี้เลยป่ะ
ใช่ครับ
ใช่โรงเรียนนี้เลยเหรอ
ใช่ครับนี่ครับใช่ครับนี่ครับ
โรงเรียนบ้านน้ำหอมถึงแล้วครับเดี๋ยวหยุดหน่อย ขอถ่ายป้ายโรงเรียนหน่อยครับ ใช่นี่บริเวณรอบๆโรงเรียนนะครับหน้า saithong บนโรงเรียนก็จะเป็นขั้นบันไดของเชิงเขา
ก็ไม่พอเด็กก็
แล้วถ้าเกิดไม่พอเราเอามาจากที่ไหน
เราก็ต้องใช้วิธีการที่จะ save ด้วยอย่างอื่นเช่นเราจะรับซื้อพวก
นี่คือโรงครัวของอาหารโรงครัวอาหารเด็กกลางวัน3 มื้อครับไม่ใช่กลางวันอย่างเดียวเพราะว่าเด็กที่นี่พักอยู่ประมาณ
กินหมูไม่ได้นี่
160 คน
กินหมูไม่ได้นี่ โอ้
ใช้เลี้ยงเด็กทั้งหมด
มันไม่ได้กินแล้วเนี่ยมันยับแล้วเนี่ย
160 ที่กินนอนอยู่โรงเรียนนะฮะนอกนั้นอีก 40-50 คนก็ไปกลับในบ้านละแวกใกล้ๆแถวๆนี้ เพราะฉะนั้นเด็กที่นี่ส่วนใหญ่ก็
แกงวุ้นเส้น
เป็นเด็กที่นอนโรงเรียนสัก 80% อันนี้อ่างล้างจาน
เอามีกี่เตา
ล้างหน้า หลังโรงอาหารโรงเรียน ครับ
หม้อหุงข้าว
ก็บรรยากาศอยู่ในหุบเขา เยือกเย็นสบายตอนนี้โรงเรียนยังขาดอยู่ก็คือพวก
ไหนดีเปล่า
อุปกรณ์ ทำกินให้กับนักเรียนหม้อไฟฟ้า
หม้อไปแล้วเว้ย
นี่เป็นหม้อเตาแก๊สนะไม่ใช่หม้อไฟฟ้า ก็สภาพค่อนข้างจะโทรม ที่เราจะต้องหาจัดซื้อมา
สามชุดอ๋อนี่ไง
แล้วก็ หม้อหุงข้าวหม้อต้มแกง
ตอนนี้เราเอาอยู่ครับ
ก็อุปกรณ์เครื่องครัวนะเด็กต้องเกือบ200 คนนี้ก็คงจะดูแล้ว
เราแจกถาดให้ครับถาดละใบ
ยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่
อันนี้ยังไม่ได้แจกเลยครับ
เป็นทางหลุม
ครับท่านหลวง
เดี๋ยวเราก็ดูมาก็แล้วกัน
ช้อนก็ให้เขาซื้อมา
อ๋อ
ละใบละใบ เป็นอาวุธ
ให้เขาเอา
หม้อเบอร์ใหญ่เพราะว่าวันนั้นเราจะว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยอาจจะซื้อหม้อใหญ่มามอบให้เพิ่มเติม
ซื้อแล้วมามอบเลย
ครับดีครับ